อ่ะเป็นโสดมาก็ตั้งนานแวว เย็นนี้ทานเมนูอะไรไปครับเย็นนี้เหรอ ตอนเย็นกิน ผัดหมี่ ใจมันพองโตก็เท่านั้น ไหนดูสิ ไหนจ่องสีสีไหนมันเดียวกัน อีกสักชุดไม่อยากจะลอง ฉันยังไม่ได้ไม่เห็นเธอไปแน่นอน ใครไม่รู้บ้างไหม ฉันไม่รู้ยังไม่เห็นเธอไปแน่นอนเป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว เต้นแค่ว่าลืม ไม่ได้ ว่ะ ทำไมมันเปลี่ยนสีหน้าเป็นสีชมพูด้วยอ๋อรู้แล้วเพราะว่าแบบเราหันอย่างนี้ปะ อย่างนี้หรือเปล่า ถ้าเราหันมาฝั่งนี้ปึ๊บ ทำไมมันแชมพูอ่ะทุกคน อ่ะเป็นโสดมันก็ตั้งนานแวว เย็นนี้ทานเมนูอะไรไปครับเย็นนี้เหรอ ตอนเย็นกิน ผัดหมี่ไป คือทุกคนเราแบบเราภูมิใจมากปกติแบบมาแบบไม่ค่อยทำกับข้าวใช่ไหม แล้วแบบช่วงนี้เขาก็แบบทำมากขึ้นเรารู้สึกประทับใจ ได้กินข้าวฝีมือมาทุกคนอาจจะไหลขอแชร์นะคะ คือไม่รู้ว่าจะเรียกมันว่าเมนูอะไรอ่ะมันเป็นฟีลแบบเหมือน เส้นหมี่ผัดซีอิ๊วก็ไม่ใช่เพราะว่าเราไม่ใส่ซีอิ๊วเสียงนาฬิกาปลุกหน่อยครับต้องไปขอพี่เป้ <laughs> พี่เป้แจกไปแล้วทุกคนยังไม่พอใจอีกเบอร์จี้มาแล้วเบอร์ มานานแล้วเปิดไปเพลงนึงแล้ว มาตรงเวลาอยู่นะทุกคนว่าไม่ได้เพลงแนะนำไหม ก็ตอนนี้มีเพลงแนะนำก็คือเป็นเพลง Original Song ของ BNK48 นะคะเพลงดีอ่ะไปฟังกันได้นะคะ มงคลเหรอเอาจริงๆอ่ะเป็นคนไม่ได้แบบ คือก็ไม่ได้ลบหลู่แต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าดูว่าเราต้องใส่สิ่งนี้วันนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราแบบว่าไม่ได้แบบขนาดนั้นเพราะเรารู้สึกว่าแบบปกติเลือกเสื้อผ้าก็ยากอยู่แล้วแล้วพอมันเลือกตามมันก็แบบ มันใส่ยากกว่าเดิมก็เลยอ่ะ เจอไหนก็ใส่เลย